ครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะ เอาไมค์มาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวไม่ได้ยิน ก็มีข่าวดีนะทุกท่านนะครับ มีข่าวดีในช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นที่ผ่านมานะทุกท่าน ผมก็ได้ว่าจะแจ้งข่าวดี แต่ว่ามันก็มืดซะก่อนนะ ไปหาอยู่หากินกลับมาก็ค่ำเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสเนี่ย แจ้งข่าวดีก่อนขึ้นไลฟ์สดเลยแล้วกันเนาะนะครับ นะ <coughs> เป็นข่าวดีมากๆเลยนะทุกท่านนะ แต่ว่าคนบ้าเห็ดไม่ได้มาอยู่ด้วยนะ เพราะว่าเพิ่นปวดหลัง มันปวดหลังแล้วก็เลยเข้านอนนะทุกท่าน ปวดหลังก็เลยเข้านอนนะ ผมก็เลยถือโอกาสแจ้งคนเดียวซะเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีท่านได้รอดูอยู่นะ เผื่อท่านจะรอดูอยู่นะ ก็เลยว่าจะแจ้งก่อนนะ โอเคครับผม ก็มีข่าวดีนะ จะพูดยังไงให้ถึง 8 นาที <laughs> เนี่ยท่านมีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีนะท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่มีแบงค์ 500 นะทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะ มอบเงินให้ทั้งหมด 1,500 บาท อันนี้ผมถือมา 2,000 เพราะว่ามันไม่มีแบงค์ 500 ก็เลยถือมาสองใบเลยแล้วกัน ให้หักออก 500 นะทุกท่านนะ 1,500 บาทนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ จากชุมพรนะทุกท่าน FC ชุมพรนะ FC ชุมพรนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็ช่วยอยู่เป็นประจำนะฮะทุกท่าน หลายครั้งนะฮะ ก็เงิน 2,000 บาทนี้ เงิน 1,500 บาทเนี่ย แบ่งเป็นสามส่วนนะทุกท่านนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ ให้คนบ้าเห็ดนะทุกท่าน เอาไว้เป็นนะ ค่านะ ค่ากำลังใจนะ เป็นกำลังใจในการทำจิตอาสานะครับ ค่าขนมขนมนะทุกท่าน ส่วนอีก 500 บาทเนี่ย ท่านมอบให้ผมนะฮะ ขอบพระคุณมากๆครับ แล้วอีก 500 บาทเนี่ย ท่านมอบให้เป็นค่าน้ำมันรถ รวมเบ็ดเสร็จเป็น 1,500 บาทนะฮะ ให้นะฮะทุกท่าน กราบขอบพระคุณนะ FC จากชุมพรมากๆนะ ที่เมตตานะครับ เงินส่วนนี้เดี๋ยวผม พรุ่งนี้ผมจะเอาไปซื้อตะข่ายดักปลานะทุกท่าน ผมจะเอาไปซื้อตะข่ายดักปลา แล้วก็จะไปซื้อหัวแก๊สใหม่ พอดีว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย หัวแก๊สมันเสีย ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ก็เลย อ่ะ โอเคเลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปซื้อหัวแก๊สนะ หัวเตาแก๊สใหม่ เพราะเวลาฝนตกอะไร หรือเวลาเรากลับบ้านมืดๆค่ำๆเนี่ย มันจะขี้เกียจก่อไฟ เอาหัวเตาแก๊สมาใส่ไว้ก็ดี มันจะได้มีใช้ เดี๋ยวพี่สาวและหลานมาจากกรุงเทพมันจะได้สะดวกในการทำกับข้าวนะ ก็พรุ่งนี้สองอย่างที่จะซื้อก็คือ ซื้อตะข่ายดักปลานะ แล้วก็หัวแก๊สนะทุกท่าน โอเคครับผม ก็ขออวยพรนะให้กับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะ FC จากชุมพรนะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ที่เมตตาผม แล้วก็คนบ้าเห็ดนะฮะ ขอบพระคุณมากๆนะฮะ แล้วก็ซื้อน้ำมันเอาไว้ด้วยพรุ่งนี้ ซื้อน้ำมันใส่แกลลอนไว้ น้ำมันรถซาเล้งนะ ขอบพระคุณมากๆนะฮะ ดีใจมากๆนะที่ผู้ใหญ่ใจดีนะช่วยค่าน้ำมูกน้ำมัน แล้วก็มอบเงินให้เป็นกำลังใจนะ ในการลุยจิตอาสาต่อไปนะ ขอบพระคุณมากๆครับผม อันนี้เป็นข่าวดีก่อนเข้านอนนะทุกท่าน โอ้ ก่อนขึ้นไลฟ์สด ไม่ใช่เข้านอนสิ เพราะผมว่าจะไลฟ์สดนะทุกท่าน ก็เลยว่าถือแจ้งข่าวดีก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปแจ้งอีกทีในไลฟ์สดเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตเป็นคลิปสั้นๆนะทุกท่าน เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรให้ไม่ได้ 8 นาที <laughs> เอาเป็นว่า 4 นาที 5 นาทีก็เอาเนาะ ไม่จำเป็นต้อง 8 นาทีเสมอไปนะ ข่าวดีที่สุดนะ ข่าวดีสุดๆนะวันนี้ ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านด้วยนะ ที่ดูคลิปดูโฆษณาให้ครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ